สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอให้ทุกๆคนนะคะ กดคอมเมนต์พี่ดาเยอะๆ แล้วก็ใครที่คอมเมนต์พี่ดาพี่ดาจำได้นะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆเลย แล้วพี่ดาจะตอบคำถามให้ในตอนที่พี่ดามาอัด YouTube นะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ดานะคะ ใครที่แชร์แล้วคอมเมนต์พี่ดาบ่อยๆ พี่ดาขอให้รวยรวยทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านนะคะ แล้วก็ที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือ1เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็โชคลาภการเงินว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ความรัก สุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือเรื่องการงาน การงานนะคะในช่วงนี้ ก็ถือว่ามีเกณฑ์เดินทางนะคะ งานสำหรับท่านที่จะไปติดต่อเจรจาในเรื่องงานนะคะ ท่านที่มีหุ้นส่วนการงานอะไรอย่างเงี้ยท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลแน่นอน หรือไปดูงานต่างประเทศ นะคะ แล้วสำหรับท่านที่กำลังแบบทำธุรกิจส่วนตัวก็ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ขยับขยาย งานการนะคะ แล้วท่านใดที่ ทำงานอยู่อาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนขึ้น เจ้านายเห็นความสามารถเยอะขึ้นนะคะ อาจจะให้เราแบบเลื่อนตำแหน่งให้นะคะ หรือไปพูดเฮ้ยเดี๋ยวจะมีงานอะไรแบบว่าโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ หรือยังไงให้เรารับผิดชอบ แล้วก็จะให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ท่านใดที่ทำราชการ ปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแน่นอน นะคะสำหรับชาวราศีเมถุน นะคะ แล้วต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล ได้กลับต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยบ่อย นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนักนะคะ แต่ก็อย่าระแวงหรือหึงหวงกันนะคะให้เข้าอกและเข้าใจกันนะคะ แล้วทุกอย่างคุณจะผ่านไปด้วยดีสำหรับท่านที่กำลังคบหาดูใจนะคะ บอกได้เลยว่าคุณอาจจะได้เจอในสายงานนะคะ ผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือผู้หญิงที่เข้ามาอาจจะไปเจอสายงานหรือมีการติดต่องานกันก็อาจจะได้เจอและถูกอกถูกใจกันแบบไม่คาดฝัน นะคะ หรือท่านใดที่กำลังแบบโอ้มีแผนจะไปต่างประเทศไปอยู่กับแฟนหรือไปหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยคุณมีเกณฑ์ได้ไปสูงมาก นะคะ แล้วส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับพวกเข่า ขาหลังแล้วก็ ช่องท้องนะคะ คุณจะมีปัญหาโรคพวกนี้คือทั้งเดือนมันจะวนเวียนในโรคพวกนี้แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรง นะคะ ยังไงก็ถ้ามีอาการมากๆหรืออะไรก็อาหารเป็นพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับช่องท้องไปพบแพทย์นะคะ ทุกอย่างเราก็จะดีขึ้น อย่าปล่อยไว้นะคะ แล้วทุกอย่างคุณจะมีทางออกทางแก้ไข นะคะ สิ่งที่พี่ดาจะแนะนำเกี่ยวกับการเสริมดวงก็คือ1ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลสงฆ์หรือว่า ทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลส่งแล้วก็ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะได้โรงพยาบาลอะไรก็ได้นะคะที่คุณศรัทธาและนับถือนะคะบริจาคเครื่องหายใจร่วมกับ ท่านอื่นๆเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จสูงแล้วก็มีปัญหาอะไรคุณจะผ่านไปได้และลื่นหลังได้ดี นะคะขอบคุณมากนะคะที่ฟังคลิปพี่ดาจนจบอย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะสวัสดีค่ะ